3 วิธีใช้มอยให้ผิวฉ่ำ glow เมคอัพสวยมากติดทนทั้งวัน มอยที่วาเลนใช้ในช่วงนี้นะคะ เป็นตัวที่กระแสแบบมาแรงมากใน TikTok ค่ะ นั่นก็คือมอยเฮสคริสตัลตัวนี้นั่นเอง ซึ่งนะคะวาใช้มาสักพักแล้วแล้วก็คนถามมามากเลยค่ะ ว่าทำไมเนี่ยทำให้เมคอัพสวยผิว glow ติดทั้งวันต้องตัวนี้เลยค่ะ ที่สำคัญค่ะเป็นมอยนะคะที่เนื้อครีมเข้มข้นค่ะ แต่ทาแล้วบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ เบาสบายผิว และที่สำคัญนะคะล็อกความชุ่มชื้นได้แบบยาวนานถึง 72 ชั่วโมง อิ่มฟูค่ะ ตัวนี้วาเลนเลยเลือกใช้นะคะ ซึ่งวาเลนค่ะเป็นสาย active นะคะทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นค่ะ ถ้าลูกค้าเห็นตอนหน้ายมเนี่ยคงจะไม่ปลื้มใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเขามีนะคะ เทคโนโลยี liquid crystal ค่ะ เป็นเทคโนโลยีเลียนแบบผิวนะคะ ที่ดูแลถึงโครงสร้างผิวเลย สารสกัดนะคะช่วยเติมเต็มสารบำรุงค่ะทำให้เราเนี่ยผิวหน้าแข็งแรงนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยแน่นเด้งฟูทำให้ไม่แพ้ง่ายอีกด้วยค่ะ วิธีที่ 1 ค่ะ ทาหลังล้างหน้านะคะ เพราะว่าการทาหลังล้างหน้าของเราเนี่ยจะทำให้หน้าของเราเนี่ยไม่แห้งสนิท เพราะความชื้นจะช่วยล็อกทำให้ผิวเนี่ยนุ่มเด้งขึ้นอีกด้วยค่ะ วิธีที่ 2 ค่ะ ใช้ปริมาณนะคะ ให้พอเหมาะและทาทั่วใบหน้าเลยค่ะ ใช้ปริมาณให้พอดีนะคะ แค่เท่าเม็ดถั่วเขียวพอ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าลำคอค่ะ ผิวนะคะจะทำให้นุ่มฟูไม่เหนอะเลยค่ะ วิธีที่ 3 ค่ะ ทาเป็นประจำทุกวันใช้เช้าหรือก่อนนอนนะคะ ผิวจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้น เพื่อรักษาความชุ่มชื้นอย่างต่อเนื่องเมคอัพก็จะเนียนขึ้นทุกวันเลยค่ะ trick ก็คือหากรู้สึกว่าหน้าแห้งเมื่อไหร่นะคะ ก็ทามอยเจอไรเซอร์ค่ะระหว่างวันได้เลย จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวของเรานั่นเองค่ะมอยเฮสคริสตัลตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่วาเลนค่ะ เลือกใช้ในตอนที่ผิวเห่อหรือว่าผิวอักเสบค่ะ เพราะเขานะคะจะช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีมาก ให้ความชุ่มชื้นผิวของเราเนี่ยในทุกสภาพผิวอีกด้วย ใครที่เป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ ควรที่จะลองใช้ตัวนี้ดู เพราะว่าไม่อุดตันผิวเลยค่ะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนค่ะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวแล้วก็ที่สำคัญค่ะ เป็นแบรนด์ของคนไทยที่ทำออกมาแล้วได้ดีมาก รีบกดด่วนๆเลยนะคะ